อุทัยธานี FC นะครับพบกับ FC บางเสาธงครับ
ฟรีคิกครับของนารากรปาดมาแล้วต้องปัดครับผู้รักษาประตู โอ้ยิงได้ลุ้นเหมือนกันครับ เอฟ นารากร พลิกหนีเปลี่ยนไปขวาครับได้ด้วยมาครับอลงกรณ์ของจีนจี้ขวามีไหลให้ใกล้ๆดูโรซิมี่คืออลงกรณ์ของจีนขวาตวัดมาแล้ว 2-0 ครับโอ้โห มาได้ง่ายเลยครับอุทัยธานีครับ 2-0 ครับ ขับช้าหน่อยครับจังหวะบอล หักมาของโรซิมี่ครับแล้วขวาลงกรองจีนครับตวัดโอ้โหผู้รักษาประตู หลงทางเลยครับบอลมัน
อุทัยธานี FC ครับยิงขึ้นนำไปเป็น2-0นะครับ
แฉลบครับ
ในเกมการแข่งขันในครึ่งหลังครับ
คืน ยังได้อยู่ครับนารากร แมวครับ บอลลาก เดี๋ยวขวาครับ ยก เหล่งเคนโตครับแล้วก่อนปาดมาคนเดียวลักยิงชนเสาซ้ำทีหนึ่ง 3-0 ครับโอ้โห ลงมายังไม่ถึง1 นาทีเลยครับตอนนี้ครับ โอ้อุทัยธานีนำไปแล้วครับ 3 ที่ลงมาครับ โอ้ประสานงานก็สวยเลยนะครับดูครับจังหวะนารากรตักมาดูครับบอลยิงของปียลักษณ์บอลกระพื้นครับ
นาทีที่
แล้วไปชนเสาแล้ว
74 ครับ
เข้ามาหม่ง
ขึ้นนำเป็น3-0ครับ อุทัยธานี FC
ดูอีกครั้งครับ บอลโค้งมา ยิงกระดอนพื้นไกลไม่ดีแล้ว เข้าหม่งครับการเขียนโตครับ เนี่ยไม่ทันเลยครับ ขึ้นมา นวมินทร์ชัยประเสริฐไปขวาครับอลงกรณ์ ทองจีนจับได้แล้วโค้งมาอีกแล้วไขว้มาเปียรักษ์กวางแก้วยิง เป็น 4-0 ครับโอ้โห ยิงวืดไปหนึ่งทีครับโอ้โห 4-0 ครับโอ้ลงมาแล้วก็ โอ้ performance ได้ดีเลยครับแต่ด้านปีละกวางแก้วครับ ยงซ้ายมีขวามีเลือกไปซ้ายครับเอาแล้วบอลได้เอซี่บาตง ได้ไหมได้อยู่ครับ ขวาลองยิงบอลปู่ต้องปัดครับเอาครับโอกาส เกือบได้หนึ่งประตูครับ ยังอยู่ครับคนนี้ไม่ยอมครับ ไอ้รุดในนาครับโดดปัดเลยครับไปครับ จังหวะ ไปชิงมาได้นะครับ บอล เข้าขวาให้ลองยิงดูครับ มีประเด็นเจ็บนะครับตอนนี้ครับทางด้านอุทัยธานีครับ แล้ววสินเป่าหมดเวลาเลยครับ ไปทางด้านอุทัยธานีครับเข้ารอบต่อไปครับ
สำหรับการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันนะครับมาอำนวยความสะดวกในการแข่งขันวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกสักครั้งครับ